ฤดูใบไม้ผลิในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ท่ามกลางบรรยากาศที่อึมครึมของเมืองฉางชุน เมืองหลวงของประเทศหุ่นเชิดแมนจูกัว หลี่อี้ฉิน เด็กสาววัย สิบห้า ปี ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายตามประสาเด็ก เธอไม่ได้มาจากตระกูลขุนนางตกอับ หรือมีสายเลือดราชวงศ์ บิดาเป็นเพียงคนงานในโรงงานน้ำมันถั่วเหลือง มารดาเป็นแม่บ้านธรรมดา พื้นเพเดิมครอบครัวเป็นชาวนาฐานะยากจนความฝันของอี้ฉินในตอนนั้น มีเพียงแค่อยากจะเรียนหนังสือให้จบ เพื่อหาเลี้ยงครอบครัว หลี่อี้ฉิน พระสนมคนที่สี่ของปูยี จักรพรรดิองค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์ชิง กำเนิดเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม คริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ในเมืองฉางชุน บิดานามหลี่เต๋อเหอ ข้อมูลบางแห่งกล่าวอ้างว่าครอบครัวของหลี่อี้ฉิน เป็นชนชั้นกลางจากมณฑลซานตง บิดาเป็นล่ามให้กับองค์กรเผยแผ่ศาสนาในท้องถิ่น มารดาเป็นเจ้าของฟาร์มไหมขนาดเล็กในชานเมืองฉางชุน ทั้งสองฝั่งของครอบครัวในอดีตเคยรับใช้ราชสำนักมาก่อน โดยทวดฝ่ายบิดาของอี้ฉิน เป็นแม่นมของพระธิดาจักรพรรดิเสียนเฟิง และครอบครัวฝ่ายมารดาเป็นแพทย์ประจำราชสำนัก หลังจากราชวงศ์ชิงล่มสลาย ผู้คนจำนวนมากที่ทำงานในราชสำนัก ถูกกองกำลังสาธารณรัฐในประเทศไปยังมณฑลชนบท เป็นเหตุให้ครอบครัวตกอยู่ในชนชั้นสามัญชน แต่เธอก็มีวัยเด็กที่มีความสุข ในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ได้เข้าศึกษาที่โรงเรียนสตรีหนานหลิง เมืองซินจิง เมืองหลวงของแมนจูกัว จนกระทั่งในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เจ้าหน้าที่กองทัพกวนตงของญี่ปุ่น บุกเข้าไปในโรงเรียนเพื่อค้นหาสตรีผู้เหมาะสม มาเป็นพระสนมจักรพรรดิปูยี หรือจักรพรรดิคังเต๋อแห่งแมนจูกัว รัฐหุ่นเชิดที่จักรวรรดิญี่ปุ่นจัดตั้งขึ้น เนื่องจากในเวลานั้นจักรพรรดินีหวานหลง มีอาการพระสติฟั่นเฟือนจากการติดฝิ่นอย่างหนัก ญี่ปุ่นโดยกองทัพกวนตง ต้องการสตรีที่ใสซื่อ ควบคุมง่าย และไม่มีฐานะทางสังคม มาคอยสอดส่องเป็นเพื่อนคลายเหงาให้จักรพรรดิปูยี เพื่อแทนที่ฐานยู่หลิง พระสนมคนก่อนผู้ล่วงลับ ที่ปูยีรักสุดหัวใจ ที่โรงเรียนสตรีหนานหลิง ครูใหญ่เรียกเด็กนักเรียนหญิงเกือบสิบคน รวมทั้งหลี่อี้ฉิน ไปถ่ายรูปที่ร้านถ่ายรูปในเมือง โดยอ้างกับเด็กๆว่าถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึก ภาพถ่ายของหลี่อี้ฉิน ในชุดนักเรียนหน้าตาซื่อๆ ถูกส่งไปยังวังหลวงร่วมกับภาพถ่ายของเด็กสาวคนอื่นๆ ทันทีที่จักรพรรดิปูยีเห็นรูปของหลี่อี้ฉิน พระองค์ไม่ได้มองหาความงามที่เลิศเลอ แต่ทรงมองหาเด็กสาวที่ดูไม่มีพิษมีภัย และหลี่อี้ฉิน คือผู้ที่ได้รับเลือก วันที่เจ้าหน้าที่มารับตัวเธอที่บ้าน ครอบครัวหลี่อี้ฉินเต็มไปด้วยความสับสนและหวาดกลัว แม่ของเธอร้องไห้จนแทบเป็นลม เพราะรู้ดีว่าการเข้าวังในยุคที่ญี่ปุ่นกุมอำนาจ ไม่ใช่การไปเป็นหงส์ แต่เป็นการส่งลูกสาวเข้าสู่กรงทองที่ไม่มีวันได้กลับออกมา หลี่อี้ฉินในวัยสิบห้าปี ถูกจับแต่งตัวด้วยชุดที่ไม่คุ้นเคย เธอไม่ได้รู้สึกถึงเกียรติยศ แต่ความรู้สึกที่ท่วมท้นในใจ คือความหวาดกลัวต่อสิ่งที่ไม่รู้ เธอก้าวขึ้นรถยนต์ที่มารับหน้าบ้าน ทิ้งอดีตที่เป็นบ้านหลังเล็กๆ และชีวิตอิสระในวัยเด็กไว้เบื้องหลัง โดยหารู้ไม่ว่าการก้าวเดินครั้งนี้ จะทำให้เธอต้องแบกรับความทุกข์ระทม ที่คนในวัยเดียวกันไม่อาจจินตนาการได้ และกลายเป็นพระสนมคนสุดท้ายในประวัติศาสตร์จีน ทันทีที่รถแล่นผ่านประตูวัง ชีวิตของหลี่อี้ฉินก็ถูกเปลี่ยนชื่อและตัวตนใหม่ หลี่อี้ฉินได้รับแต่งตั้งเป็นพระสนมฝูกุ้ยเหริน แม้คำว่าฝูจะแปลว่าความสุขและโชคลาภ แต่สำหรับหลี่อี้ฉิน นี่เป็นการเริ่มต้นของความทุกข์ที่แสนว้าเหว่ เธอไม่รู้เกี่ยวกับมารยาทและกฎระเบียบของวังหลวง ต้องเปลี่ยนจากชุดนักเรียนสตรีหนานหลิง มาเป็นชุดผ้าไหมกี่เพ้า จักรพรรดิปูยีวางกฎเหล็กให้เธอปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด เช่นต้องเชื่อฟังคำสั่งจักรพรรดิโดยไม่มีเงื่อนไข ห้ามออกจากวังโดยไม่ได้รับอนุญาตโดยเด็ดขาด และที่เจ็บปวดที่สุด คือห้ามติดต่อกับครอบครัว ในขณะที่เด็กวัยสิบห้าปีคนอื่นๆ กำลังวิ่งเล่นกับเพื่อนๆ แต่หลี่อี้ฉินกลับต้องนั่งนิ่งๆอยู่ในห้องกว้าง ที่เต็มไปด้วยเครื่องเรือนหรูหราราคาแพง เธอไม่มีเพื่อน ไม่มีคนคอยคุยด้วย แม้แต่กับปูยีเอง เธอก็ไม่ได้เป็นมากกว่าเครื่องมือคลายเหงา และหุ่นเชิดทางการเมือง หลังจากหลี่อี้ฉินเข้าวังมาได้ไม่นาน จักรพรรดิปูยีพบว่าพระสนมคนใหม่ ยังขาดความรู้พื้นฐาน มารยาททางสังคมและกฎระเบียบของวังหลวง พระองค์วางตัวเป็นครูจัดตารางเรียนให้หลี่อี้ฉินอย่างเข้มงวด นี่ไม่ใช่การสอนด้วยความเมตตา แต่เป็นการควบคุมชีวิตของอี้ฉินให้เป็นไปตามที่พระองค์ต้องการ พระองค์สอนหนังสือให้หลี่อี้ฉินด้วยตัวเอง โดยเน้นไปที่การอ่านเขียนภาษาจีน และหลักคำสอนของขงจื้อเกี่ยวกับสตรีที่ต้องปรนนิบัติสามี เพื่อปลูกฝังให้เธออยู่ในโอวาท ในบันทึกของหลี่อี้ฉินเล่าว่า เธอต้องนั่งคัดลายมือชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่า หากเขียนผิดหรือจำบทเรียนไม่ได้ จักรพรรดิปูยีที่ปกติดูสงบนิ่ง จะกลายเป็นคนโมโหร้ายทันที เมื่อหลี่อี้ฉินทำผิดกฎซึ่งมีอยู่ยิบย่อยนับร้อยข้อ จักรพรรดิปูยีไม่ได้ตบตีแบบสามัญชน แต่จะใช้การลงโทษทางใจ เช่นสั่งให้คุกเข่าต่อหน้าป้ายวิญญาณบรรพบุรุษ เพื่อย้ำเตือนว่าเธอเป็นสมบัติของราชวงศ์ชิง เธอต้องเขียนเรียงความสารภาพความผิดของตัวเองซ้ำๆ จนกว่าปูยีจะพอใจ บางครั้งเธอต้องทนหิว เพียงเพราะลืมมารยาทเล็กน้อยบนโต๊ะเสวย การอยู่ในวังต้องกินอาหารเงียบๆ ห้ามพูดคุย และต้องรอให้ปูยีอนุญาตถึงจะกินได้ ในขณะที่อยู่บ้าน เธอนั่งล้อมวงกินข้าวพูดคุยกับครอบครัวได้ตามปกติ อาหารในวังถึงจะดีเลิศแค่ไหน แต่เธอกลับกินไม่อิ่ม คิดถึงอาหารฝีมือแม่ที่บ้านมาก เธอถูกห้ามเขียนจดหมายหาที่บ้าน ถ้าจะเขียนต้องผ่านการตรวจจากปูยีทุกตัวอักษร ต้องแต่งกายให้เรียบร้อยตลอดเวลา แม้จะอยู่ในที่ส่วนตัวก็ตาม เพื่อให้สมกับฐานะพระสนม จักรพรรดิปูยีเป็นคนขี้ระแวงมาก พระองค์สั่งให้นางกำนัลจดบันทึกพฤติกรรมของหลี่อี้ฉินทุกฝีก้าว แม้แต่เวลานอน เธอต้องแอบนอนร้องไห้ไม่ให้มีแม้แต่เสียงสะอื้น แม้จักรพรรดิปูยีจะพยายามสอนหนังสือให้หลี่อี้ฉิน แต่อีกด้านหนึ่งพระองค์กลับมองว่าเธอเป็นเพียงสัตว์เลี้ยง มีครั้งหนึ่งพระองค์พยายามฝึกให้หลี่อี้ฉินยิงปืน และขี่จักรยานในลานวัง เพื่อให้พระองค์มีกิจกรรมทำแก้เบื่อ ชีวิตของอี้ฉิน วนเวียนอยู่กับการทำตามความคาดหวังของชายที่จะเรียกว่าฮ่องเต้ โดยไม่มีสิทธิ์โต้แย้ง ส่วนความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยา มีข้อมูลว่าปูยีไม่ได้มีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเธอบ่อยนัก เนื่องจากปัญหาด้านสุขภาพ และรสนิยมส่วนตัวของปูยี สิ่งที่อี้ฉินต้องทำประจำคือการนวดเท้า และอ่านหนังสือให้ฟังจนกว่าปูยีจะหลับ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่จึงดูเหมือนเจ้านายกับคนรับใช้มากกว่าคู่รัก สะท้อนให้เห็นว่าหลี่อี้ฉินไม่ได้อยู่ในวังฐานะภรรยา แต่เป็นตัวประกัน ที่ปูยีแต่งตั้งนางเป็นพระสนม ก็เพื่อพิสูจน์ให้ญี่ปุ่นเห็นว่าพระองค์ยังมีบารมี หลังจากใช้ชีวิตเป็นนกน้อยในกรงทองได้เพียงสองปีเศษ จุดหักเหที่รุนแรงที่สุดในชีวิตของหลี่อี้ฉินก็มาถึง พร้อมกับเสียงระเบิดและควันปืนของสงครามโลกครั้งที่สอง ในเดือนสิงหาคม คริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า กองทัพโซเวียตบุกเข้าแมนจูเรีย ญี่ปุ่นแพ้สงครามย่อยยับ จักรวรรดิแมนจูกัวล่มสลาย จักรพรรดิปูยีตัดสินใจหนีตายออกจากพระราชวังซินจิงทันที พระองค์เลือกพาคนสนิท และสมบัติบางส่วนขึ้นเครื่องบินลี้ภัย ทิ้งหลี่อี้ฉินและจักรพรรดินีหวานรองไว้ที่เมืองต้าลี่จือ โดยอ้างว่าเครื่องบินเล็กเกินไป บรรจุคนไม่พอ พระองค์ให้สัญญาปากเปล่าว่าจะส่งคนมารับทีหลัง แต่นั่นกลายเป็นคำโกหก เพราะจักรพรรดิปูยีถูกโซเวียตจับตัวได้ที่สนามบินเซินหยาง ทิ้งให้ภรรยาทั้งสองคนต้องเผชิญชะตากรรมอันเลวร้าย จากพระสนมผู้สูงศักดิ์ หลี่อี้ฉินในวัยเพียง สิบเจ็ด ปี ต้องกลายเป็นคนพเนจร ท่ามกลางฤดูอันหนาวเหน็บ เธอต้องดูแลหวานหลงฮองเฮาที่ตอนนั้นสติฟั่นเฟือน และกำลังลงแดงเพราะขาดฝิ่นอย่างหนัก พวกเธอต้องหนีระหกระเหินไปตามค่ายทหารและหมู่บ้านต่างๆ ถูกชาวบ้านตราหน้าว่าเป็นพวกขายชาติ เพราะเคยอยู่ในวังที่ญี่ปุ่นสนับสนุน จากที่เคยกินอาหารหรูหรา อีฉินต้องไปขอแบ่งรำข้าวที่ใช้เลี้ยงสัตว์มาต้มกินประทังชีวิต สุดท้ายทั้งคู่ถูกกองทัพคอมมิวนิสต์จับได้ และถูกส่งตัวไปคุมขังในคุกที่เมืองหยานจี ที่นั่นหวานหลงฮองเฮาเสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยว แต่หลี่อี้ฉินรอดมาได้และถูกส่งตัวกลับไปบ้านเกิดที่ฉางชุน หลังสงครามสงบ จักรพรรดิปูยีถูกคุมขังอยู่ในค่ายปรับทัศนคติของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ส่วนหลี่อี้ฉินเริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะสามัญชน เธอทำงานในห้องสมุดและพยายามลืมอดีตที่ขมขื่น ในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด อี้ฉินไปเยี่ยมจักรพรรดิปูยีที่ค่ายกักกัน ทรงคาดหวังว่าเธอจะกลับมาเป็นพระสนมผู้ซื่อสัตย์เหมือนเดิม แต่ความแตกต่างทางความคิดและอุดมการณ์ทำให้หลี่อี้ฉินตัดสินใจยื่นฟ้องหย่าจักรพรรดิปูยี โดยแจ้งเหตุผลของการหย่าร้างต่อเจ้าหน้าที่ ว่าเป็นเพราะความแตกต่างเรื่องอายุ และการแต่งงานที่ไม่ได้เป็นไปโดยความสมัครใจ ขณะเดียวกัน เธอก็ขอให้ไม่เปิดเผยการพิจารณาคดีต่อสาธารณะ เมื่อจักรพรรดิปูยีได้รับหมายศาล พระองค์เสียใจมาก แต่สุดท้ายก็ยอมเซ็นใบหย่า ทรงระบุในเอกสารหย่าร้าง ว่าฉันไม่สามารถสร้างความสุขบนความทุกข์ของผู้อื่นได้ และฉันเห็นด้วยกับการหย่าร้างโดยสมบูรณ์ วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม คริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ศาลอนุมัติการหย่าร้าง สิ้นสุดการสมรส สิบสี่ ปี ระหว่างหลี่อี้ฉินและจักรพรรดิปูยี หลี่อี้ฉินกล่าวว่า ฉันต้องการเป็นมนุษย์ที่มีอิสระ ไม่ใช่เครื่องประดับของใคร ความจริงแล้วการยื่นฟ้องหย่าของหลี่อี้ฉิน ไม่ใช่ครั้งแรกที่อดีตจักรพรรดิปูยีต้องเผชิญ หากย้อนกลับไปในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด พระมเหสีเหวินซิ่วก็เคยสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการฟ้องหย่าพระองค์มาแล้ว ทว่าความแตกต่างคือการหย่าของเหวินซิ่วในครั้งนั้น เป็นการหย่าเพราะทนต่อการถูกทอดทิ้งไม่ไหว แต่สำหรับหลี่อี้ฉิน เป็นการหย่าเพื่อทวงคืนความเป็นมนุษย์ ในฐานะพลเมืองคนหนึ่งอย่างแท้จริง หลี่อี้ฉิน เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการแต่งงานกับหวงอี้เกิง วิศวกรประจำสถานีวิทยุประจำมณฑลจีหลิน ทั้งคู่มีลูกชายด้วยกัน และใช้ชีวิตอย่างสงบสุข อี้ฉินทำงานอุทิศเพื่อสังคม และได้รับเลือกเป็นสมาชิกสภาที่ปรึกษาทางการเมืองของมณฑลจีหลิน ในช่วงการปฏิวัติวัฒนธรรม เธอถูกกดขี่ข่มเหงเพราะเคยเป็นคนของปูยี เพื่อเป็นการตอบโต้ ปูยีจึงเขียนคำแถลงถึงเธอขณะที่ป่วยอยู่ ว่าพระองค์ไม่ได้ให้สิทธิพิเศษใดๆแก่ครอบครัวของเธอ หลี่อี้ฉินเสียชีวิตในปีคริสต์ศักราชที่ สองพันหนึ่ง ด้วยวัย เจ็ดสิบสาม ปี ปิดตำนานพระสนมคนสุดท้าย การตัดสินใจฟ้องหย่าในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของหลี่อี้ฉิน ไม่ใช่เพียงการจบความสัมพันธ์ทางนิตินัย แต่มันคือการทลายกรงทองที่กักขังเธอไว้กับครึ่งชีวิต เธอเลือกที่จะละทิ้งหัวโขนพระสนมคนสุดท้าย เพื่อกลับคืนสู่ฐานะสามัญชน ที่สามารถขีดเขียนโชคชะตาของตัวเองได้เป็นครั้งแรก เพราะสำหรับเธอแล้ว อิสรภาพที่ได้มานั้น มีค่าเหนือสิ่งอื่นใด